สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จค่ะ วันนี้ก็มากันใน อี พี ที่ห้าสิบสองแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยหนูขออนุญาตค่ะ ฝากช่องทางการติดต่อของหนูนะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ เนาะ ไอ ดี เดิมเลยค่ะ ข้าวโพดหนึ่งเก้าเก้าสามนะคะ ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ แปด ค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะ ให้หนูได้นำสิ่งดีๆมาให้ได้ดูได้ชมได้แบ่งปันกันเรื่อยๆไปค่ะ ท่านไหนชอบก็สอบถามได้ ท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันเนาะ ไม่บังคับนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด สี่สิบห้า รายการเลยค่ะ ขออนุญาตเริ่มที่รายการแรก รายการแรก <coughs> วันนี้หนูอาจจะแบบพูดเสียงแบบแปลกๆไปนิดนึงนะคะ ยังมีอาการเจ็บปากอยู่ <laughs> ไม่สบาย ช่วงนี้ไม่สบายบ่อย <laughs> ด้านบนค่ะ เป็นเอ่อภาษาจีนเนาะ สัญลักษณ์ภาษาจีนค่ะ เกศทะลุซุ้มอะค่ะ พื้นตอกดอกพิกุลเป็นเนื้อเปียกทองเนื้อทองทิพย์แบบนี้เนาะ สวยๆเลย รายการนี้เบอร์หนึ่ง อี พี ที่ห้าสิบสองจ้ะ ด้านหลังเป็นหลังภาษาจีนค่ะ ตอกดอกพิกุลสวยๆนะ ด้านบนค่ะ ก้อนทองเนาะ ภาษาจีนจ้ะ แบบนี้อะ แล้วก็ตอกครุฑจ้ะ ภาษาจีนฝังหมุดค่ะ วังหน้าสมเด็จโตค่ะ สวยๆเลยนะ นี่ เป็นภาษาจีนนูนแบบนี้นะ แล้วก็มีตอกภาษาจีนด้วย สวยๆนะ รายการนี้เบอร์หนึ่ง อี พี ห้าสิบสองค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ สอบถามขอรูปเพิ่มเติมแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะ ผ่านเลยนะ มีบริการเก็บปลายทางให้ทุกรายการเลยแจ้งได้นะคะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สองค่ะ เป็นตอกภาษาจีนตรงนี้เนาะ เนี่ย อ่ะ ตรงข้างเศียรองค์ท่านเนาะ ด้านบนเกศทะลุซุ้มเนื้อเปียกทองเนื้อทองทิพย์แบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สอง อี พี ที่ห้าสิบสองค่ะ ด้านหลังเป็นภาษาจีนสามตัวแบบนี้จ้ะ แล้วก็มีตอกภาษาจีนเจ้าสัวแบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นเบอร์สอง อี พี ห้าสิบสองจ้ะ ห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะ หนูอาจจะไม่ได้แบบว่า <coughs> อธิบายแบบละเอียดแบบขนาดนั้นนะ นี่ค่ะ ท่านใดอยากดูรูปก็แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยเนาะ นี่ค่ะ อาจจะดูระหว่างคลิปไม่ชัดเนาะ หนูไม่ได้ตั้งใจทำให้มันเบลอนะคะ มันอยู่ที่โทรศัพท์โฟกัสไม่โฟกัสเนาะ ก็ต้องขอประทานอภัยเนาะ อาจมีพูดติดขัดบ้างเนาะ บางทีก็พูดแบบว่า อาจจะฟังไม่รู้เรื่องบ้างเนื่องจากเจ็บปากอยู่นะคะเนาะ รายการนี้เบอร์สองค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้หนูผ่านเลยนะ หนูผ่านเลยนะคะเนาะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะ มี เอ่อ <coughs> เป็นเป็นปั๊มองค์สมเด็จโตค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนสัญลักษณ์ระฆังเนาะ แล้วก็พื้นซุ้มด้านนอกค่ะ เป็นตอกดอกพิกุลแล้วก็ตอกซุ้มเป็นตอกเหมือนถักนะคะ แล้วก็เป็นองค์สมเด็จค่ะ เป็นพุทธซ้อนสมเด็จโตแบบนี้ รายการนี้เป็นเบอร์ที่สามค่ะ ด้านหลังเป็นมังกรคาบแก้วพื้นตอกดอกพิกุลสวยๆค่ะ รายการนี้เบอร์สาม EP ห้าสิบสองค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางเลยจ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP นะ เบอร์สาม EP ห้าสิบสองหนูผ่านนะคะ ถัดมาค่ะ รายการนี้ค่ะ เป็นเบอร์สี่ค่ะ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนเนาะ พุทธซ้อนนะคะ ตอกสัญลักษณ์ว่าจอค่ะ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนสวยๆแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะ เป็นยันเนาะ เป็นยันค่ะ เหมือนยันหมื่นเลยอะแต่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ายันอะไรนะคะ อันนี้เนาะ ท่านใดรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ มีการฝังหมุดเนาะ ฝังหมุดฝังแร่แบบนี้ค่ะ สัญลักษณ์ระฆัง แล้วก็มีคำว่าหัวโตจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่สี่ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่สี่นะ EP ที่ห้าสิบสอง ห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม EP หนูได้เลยจ้ะ ถัดมารายการนี้ด้านหลังเป็นสมเด็จโตฝังหมุดค่ะ จอปรอหัวโตนะ ด้านหลังนะคะ เบอร์ห้าเนาะ ด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จค่ะ ตอกภาษาจีนนะคะ แล้วก็มีวจอแบบนี้ค่ะ สวยๆ เนื้อทองทิพย์เนาะ ด้านหลังเป็นองค์สมเด็จโตค่ะ เป็นรูปนูนสามมิติแบบนี้ค่ะ จอปลอฝังหมุดค่ะ หัวโตสวยๆ เบอร์ห้า EP ห้าสิบสองจ้ะ ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางนะคะ แจ้งเบอร์พร้อม EP หนูได้เลยนะ หนูว่าวันนี้เสียงหนูเหมือนแปลกๆอะ เสียงหนูเหมือนแปลกๆเนาะ รายการนี้ค่ะเนื้อทองทิพย์ค่ะเกตทะลุซุ้มค่ะ สัญลักษณ์วจนะ นี่จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์หกค่ะ EP ที่ห้าสิบสองนะ ด้านหลังเป็นเรือค่ะ เป็นเรือสำเภาเนาะ เรือนำโชคค่ะ แบบนี้สวยๆนะ เป็นเนื้อเปียกทองเนื้อทองทิพย์แบบนี้เบอร์หกรายการที่ห้าสิบสอง สวยๆ ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้จ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เนาะพิมพ์พุทธซ้อนสมเด็จโตค่ะ สมเด็จโตนี้ตอกเนาะ แล้วนี่สัญลักษณ์ระฆังพื้นซุ้มด้านนอกค่ะ ตอกดอกพิกุลแล้วก็ซุ้มเนาะ ตอกถักแบบนี้สวยๆ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนสมเด็จโตค่ะ ด้านหลังค่ะ รายการนี้เป็นองค์พระแก้วค่ะ พื้นตอกดอกพิกุลสวยๆ เบอร์เจ็ด EP ห้าสิบสองค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางจ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเนาะ ผ่านนะเบอร์เจ็ดนะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์แปดเนาะ เบอร์แปดค่ะ เนื้อทองทิพย์เนาะ เป็นพิมพ์ปกโพ ปกโพเขาเรียกปกโพอะไรปะใบมะขามไหมเนี่ยแบบเนี้ยอ่ะรายการนี้นะคะเป็นเบอร์แปด EP ห้าสิบสองเป็นพิมพ์ปกโพด้านหลังค่ะวจสองสี่ศูนย์แปดแล้วฝังหมุดสวยๆแบบนี้เลยรายการนี้เบอร์แปด EP ห้าสิบสองจ้ะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP มาจ้ะมีบริการเก็บปลายทางให้ทุกรายการเนาะถัดมาค่ะรายการนี้ค่ะเป็นปกโพค่ะแต่จะเป็นคนละพิมพ์นะเป็นปกโพแต่เป็นคนละพิมพ์นะเห็นไหมอ่ะ รายการนี้เป็นเบอร์เก้าเป็นปกโพค่ะซุ้มด้านนอกเนาะตอกดอกพิกุลค่ะซุ้มนี่ตอกถักนะแล้วก็ตอกวจค่ะเป็นปกโพอ่าปกโพเก้าใบแบบเนี้ยเออหนูไม่หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร อ่ะรายการนี้เบอร์เก้าเลย EP ห้าสิบสองนะด้านหลังเป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะสมเด็จโตหลวงปู่ทวดแบบนี้ค่ะเป็นพิมพ์นูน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  เป็นพิมพ์นูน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 แบบนี้นะคะรายการนี้เป็นเบอร์เก้า EP ห้าสิบสองจ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP มาจ้ะดูรายการไหนก็แจ้งหนูมาเนาะดูรายการไหนแจ้งหนูมาได้เลยหนูจะหนูจะไอหนูจะจามยังไงไม่รู้ เดี๋ยวนะ ถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้เนาะเป็นเบอร์สิบค่ะนี่ เป็นเบอร์สิบค่ะสวยๆเป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะเบอร์สิบนะ EP ห้าสิบสองจ้ะด้านหลังเป็นชุดเบญจะค่ะสองสี่ศูนย์แปดฝังหมุดค่ะแล้วก็ตอกวจอแบบนี้เนาะเป็นชุดเบญจะแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์ที่สิบ EP ห้าสิบสองจ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะสนใจเบอร์ไหนเนาะแจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลยค่ะ add ไอ ดี ไลน์และแจ้งเบอร์พร้อม EP เนาะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดค่ะเป็นสมเด็จเรือแจวเนาะเป็นสมเด็จเรือแจวจ้ะนี่ นะ เนี่ย ด้านบนวจวจค่ะอันนี้จะเป็นอ่าวัดพระแก้วเนาะอันนี้จะเป็นเรือแจวใช่ไหมถ้าหนูเข้าใจถูกเนาะ ถูกไหม รายการนี้ค่ะเบอร์สิบเอ็ดค่ะด้านหลังค่ะมีคำว่าสมเด็จเรือแจวและต่อองค์พญาครุฑฝั่งมุดค่ะสองสี่หนึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะเป็นปีสองสี่หนึ่งหนึ่งแบบนี้เบอร์สิบเอ็ด EP ห้าสิบสอง ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางรู้สึกว่าจะได้มาสององค์หรือยังไงนี่แหละ รอลุ้นกันต่อไปเนาะเบอร์สิบเอ็ดหนูผ่านนะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยถัดมาจากรายการนี้ค่ะเบอร์สิบสองค่ะสมเด็จเกศทะลุซุ้มเนื้อทองทิพย์เนาะตอกภาษาจีนเจ้าสัวแบบนี้จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์สิบสองนะ รายการนี้ค่ะ มีสัญลักษณ์ระฆังค่ะ ตอกภาษาจีนเนาะ แล้วก็มีองค์สมเด็จโตเป็นภาษาจีนสองคำสองประโยคแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบสอง อี พี ห้าสิบสองจ้ะ เบอร์สิบสอง อี พี ห้าสิบสอง สวยๆนะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยค่ะ อยากดูรายการไหนแจ้งมามีบริการเก็บปลายทางทุกรายการเนาะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สิบสามค่ะ ด้านบนค่ะ ตอกแบบนี้จ้ะ ตอกแบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์พระแก้วค่ะ มีใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ทรงเนาะ เขาเรียกทรงเนาะ เนี่ย มีที่แขนแบบนี้เห็นไหม อ่ะ <coughs> พื้นซุ้มตอกดอกพิกุลจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบสามค่ะ แล้วด้านบนวจวจแบบนี้เนาะ รายการนี้เบอร์สิบสามค่ะ เป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์พระแก้วแบบนี้เนาะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะ ตอกพญาครุฑแล้วก็ตอกองค์สมเด็จโตค่ะ เป็นพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์แบบนี้ค่ะ มีองค์สมเด็จโตแล้วก็ตอกองค์พญาครุฑจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบสาม อี พี ที่ห้าสิบสองจ้ะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยนะ ดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะ ถัดมารายการนี้เป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะ <coughs> พุทธซ้อนนะคะ ตอกวจค่ะ สวยๆเนาะ นี่เนื้อทองทิพย์ค่ะ รายการนี้เบอร์สิบสี่นะ เบอร์สิบสี่ค่ะ อี พี ห้าสิบสองเนาะ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนตอกวจด้านหลังค่ะ ตอกครุฑจ้ะ ตอกวจแล้วก็มีพศสองสี่ศูนย์แปดสวยๆแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบสี่ อี พี ห้าสิบสอง ห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยนะ แจ้งมาได้เลยเนาะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบห้าค่ะ เป็นเนื้อชุบเงินแบบนี้เนาะ ตอกดอกพิกุลค่ะ วจวจเนาะ ตอกก็ตอกสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อชุบเงินเนาะ พิมพ์พุทธซ้อน ด้านหลังเป็นสมเด็จโตเจริญกรรมฐานหน้าโตหมู่บูชาหรือพิมพ์โคตรเศรษฐีเนาะ มีวจแบบนี้จ้ะ รายการนี้เบอร์สิบห้า อี พี ห้าสิบสองจ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ เก็บปลายทางได้ทุกรายการเนาะ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี มาได้เลยค่ะ ถัดมาจากรายการนี้ค่ะ เป็นพิมพ์เอ่อนั่งบัว นั่งบัวแบบนี้เนาะ เป็นพิมพ์นั่งบัวแบบนี้ เป็นเกศทะลุซุ้มนะคะ วจวจตอกค่ะ ตอกซุ้มเนาะ แล้วก็ตอกฐานค่ะ แล้วก็เป็นฐานดอกบัวแบบนี้ รายการนี้เป็นเบอร์สิบหก อี พี ห้าสิบสอง อี พี ห้าสิบสอง เป็นเบอร์สิบหกนะ ด้านหลังค่ะ ตอกวจจ้ะ ด้านหลังตอกวจเรียบๆแบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบหกค่ะ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะ เป็นองค์สมเด็จนั่งบัวแบบนี้เนาะ สวยๆ เบอร์สิบหก อี พี ห้าสิบสอง แจ้งมาจ้ะ ถัดมาค่ะ ถัดมาเนาะ รายการนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ด <coughs> เบอร์สิบเจ็ดนะ เวลาไม่พูดก็ไม่ไม่ไม่เจ็บคอไม่คันคอนะ ขออนุญาตจิบน้ำ รายการนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดค่ะเนื้อชุบเงินแบบนี้วจวจค่ะตอกฐานค่ะตอกฐานตอกซุ้มเนาะตอกพื้นซุ้มสวยๆจ้ะรายการนี้เบอร์สิบเจ็ด อี พี ห้าสิบสองค่ะด้านหลังค่ะเป็นสมเด็จพระที่นั่งแบบนี้เนาะ นะเป็นพระที่นั่งเนาะองค์องค์เป็นองค์พระที่นั่งแบบนี้อ่ะ นี่วจวจสวยๆค่ะรายการนี้เบอร์สิบเจ็ดเลยนะ อี พี ห้าสิบสองค่ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยนะจ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยจ้ะ ถัดมารายการนี้ค่ะเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดจ้ะเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดเนาะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมเนาะลงรักสวยๆแบบนี้ค่ะเป็นเนื้อเหล็กไหลสีดำแบบนี้เนาะรายการนี้เป็นเบอร์สิบแปดหลังประดับค่ะเป็นสมเด็จโตเนื้อทองเหลืองเนาะประดับอัญมณีจ้ะรายการนี้เบอร์สิบแปด อี พี ห้าสิบสองค่ะห้าร้อยส่งฟรีแล้วเก็บปลายทางได้จะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลย ถัดมาค่ะรายการนี้เนาะ เป็นเนื้อเนาะเป็นเนื้อผงค่ะเป็นเนื้อผงค่ะเนื้อสีไข่เนาะประดับเอ่อเขาเรียกอะไรประดับพลอยหลากสีค่ะประดับพลอยมงคลเนาะประดับพลอยมงคลจะเป็นลงรักสวยๆเนื้อสีครีมสีไข่แบบนี้ประดับพลอยมงคลนะด้านหลังฝังตะกรุดทองหนึ่งดอกค่ะแล้วก็ลงรักสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์สิบเก้าจ้ะ เบอร์สิบเก้า อี พี ห้าสิบสองนะเป็นประดับพลอยมงคลหลากสีแบบนี้นะคะสวยๆเบอร์สิบเก้า อี พี ห้าสิบสองจ้ะห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี มานะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบค่ะเป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์ตุ๊กตาค่ะแต่ว่าทรงช้างสามเสียนนะ เป็นทรงช้างสามเสียนนะคะ แล้วก็ลงรักสวยๆค่ะนี่เนื้อสีไข่สีครีมแบบนี้เลยรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบค่ะ เบอร์ยี่สิบด้านหลังค่ะฝังตะกรุดนะลงรักสวยๆเบอร์ยี่สิบ อี พี ห้าสิบสองจ้ะ ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางจ้ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ให้หนูได้เลยเนาะอยากดูรูปแจ้งมาจ้ะบริการแล้วก็มีเก็บปลายทางให้ทุกรายการเนาะ ผ่านนะเบอร์ยี่สิบเนาะ ถัดมาค่ะรายการนี้เนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดสีน้ำเงินเนาะเป็นสีน้ำเงินเนาะลงรักสวยๆจากเกล็ดบัวตูมเนาะใช่ไหมไม่รู้ <laughs> อ่ะ แบบนี้ค่ะสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดสีน้ำเงินลงรักค่ะด้านหลังประดับค่ะเป็นองค์หลวงปู่ทวดเนาะเนื้อทองเหลืองประดับหยกประดับอัญมณีจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะห้าร้อยส่งฟรีแล้วเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยจ้ะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสองค่ะเป็นอ๋อองค์สมเด็จลงรักเนาะแล้วก็ประดับพลอยสีแดงจ้ะสวยๆลงรักแบบนี้ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบสองนะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะด้านหลังฝังตะกรุดนะแล้วก็ลงรักสวยๆจ้ะเบอร์ยี่สิบสองนะประดับพลอยสีแดงด้านหลังฝังตะกรุดสีทองเนาะสวยๆเลยห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์ยี่สิบสองผ่านเลยนะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบสามค่ะเป็นเกต ทะลุซุ้มเนาะ แล้วก็พิมพ์เหมือนใส่ชฎาแบบนี้ค่ะตอกพื้นซุ้มนะตอกพื้นซุ้มจากบนนี้จะตอกวจเนาะด้านบนตอกวจค่ะตอกพื้นซุ้มเป็นดอกพิกุลสวยๆจากรายการนี้เบอร์ยี่สิบสามด้านหลังมีคุดจะมีจปรสองสี่ศูนย์แปดร่ำรวยเงินทองแบบนี้จ้ะรายการนี้เบอร์ยี่สิบสาม อี พี ห้าสิบสองค่ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะเบอร์ยี่สิบสาม อี พี ห้าสิบสอง ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะโอ้นี่ไงสมเด็จเรือแจวเนาะด้านบนวจวจค่ะนี่ค่ะเป็นสมเด็จเรือแจวแบบนี้ค่ะนี่อ่ะวัดพระแก้วเรือแจวเนาะด้านหลังค่ะเป็นอ่า คำว่าสมเด็จเรือแจวตอกพญาครุฑฝังหมุดค่ะสองสี่หนึ่งหนึ่งแบบนี้เนาะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบสี่จ้ะ รายการนี้เบอร์ยี่สิบสี่ค่ะห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางทุกรายการแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเนาะเบอร์ยี่สิบสี่หนูผ่านนะถัดมาค่ะเนื้อผงลงรักค่ะเนื้อผงลงรักเนาะสวยๆเกศทะลุซุ้มค่ะเนื้อสีขาวสีไข่แบบนี้เนาะด้านหลังค่ะเป็นองค์พระพิฆเนศค่ะ นี่ เป็นปางนี้เนาะลงรักสวยๆจ้ะ เป็นองค์พระพิฆเนศลงรักสวยๆเนาะด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จค่ะหรือที่หลายๆคนเรียกว่าสมเด็จสองแผ่นดินเนาะจะมีสองด้านแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบห้าค่ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยนะเบอร์ยี่สิบห้า อี พี ห้าสิบสองจ้ะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบหกค่ะ เป็นองค์พระสมเด็จนะคะลงรักเนาะเกศทะลุซุ้มค่ะเนื้อสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังค่ะเป็นเจ้าแม่กวนอิมเป็นปางยืนนะเป็นปางยืนบนก้อนเมฆสีทองแบบนี้ค่ะลงรักสวยๆเนาะมีเม็ดพระธาตุสวยๆแบบนี้รายการนี้เบอร์ยี่สิบหกค่ะ เบอร์ยี่สิบหกนะ อี พี ห้าสิบสองค่ะเป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มด้านหลังเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมเป็นปางยืนนะห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางจะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเนาะเบอร์ยี่สิบหกค่ะ นี่ห้าร้อยส่งฟรี แจ้งเบอร์มาเนาะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพิมพ์พุทธสอนตอกวจค่ะพุทธสอนตอกวจเนื้อทองทิพย์สวยๆจ้ะ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะ อี พี ที่ห้าสิบสองค่ะอ๋ออีนี่ด้านหลังค่ะเป็นยันแบบนี้เนาะแล้วก็ฝังหมุดตอกระฆังจากแล้วมีคำว่าหัวโตแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นยันเนาะ นี่จ้ะ เป็นยันสวยๆเลยนะรายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะ อี พี ห้าสิบสองค่ะห้าร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะด้านหน้าเป็นองค์สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนด้านหลังเป็นยันสวยๆจ้ะเบอร์ยี่สิบเจ็ดค่ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูมาได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะรายการนี้เนาะ เบอร์ยี่สิบแปดค่ะ เป็นองค์สมเด็จเกศสวัสดิ์ค่ะวจวจแล้วก็พื้นซุ้มเนาะพื้นซุ้มตอกดอกพิกุลจ้ะแล้วก็จะเห็นเนาะว่าองค์ท่านนี้ค่ะขัดสมาธิแบบเห็นเห็นแบบนี้เลย รายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบแปด อี พี ที่ห้าสิบสองนะด้านหลังคุดจ้ะสมเด็จโตร่ำรวยโคตรเศรษฐีเงินทองแล้วก็วังหน้าจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบแปดนะ อี พี ห้าสิบสองจ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยชักเริ่มพูดไม่ชัดละ อาการเจ็บชักเริ่มมานิดหน่อยนะคะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบเก้าเนาะสมเด็จเกศทะลุซุ้มเนื้อผงค่ะลงรักเนาะสวยๆอ่ะรักนี่ต้องใช้รอเรือผิดนะรักนี้ต้องเป็นลอลิงเนาะเป็นลงรักนะคะรายการนี้เป็นเบอร์ที่ยี่สิบเก้าสมเด็จลงรักค่ะเกศทะลุซุ้มด้านหลังเป็นองค์พระพิฆเนศเนาะแต่จะมีซุ้มแบบนี้เป็นปางนั่งเหมือนกันแต่จะมีซุ้มแบบนี้ลงรักสวยๆค่ะรายการนี้เบอร์ยี่สิบเก้า อี พี ห้าสิบสองจ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้นะคะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูได้เลยนะดูรายการไหนแจ้งเบอร์นั้นมาเลยเนาะแจ้ง อี พี มาด้วยนะคะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สามสิบค่ะเป็นองค์สมเด็จเนื้อผงลงรักค่ะประดับพลอยสีแดงนะเป็นองค์สมเด็จลงรักประดับพลอยสีแดงนะคะเบอร์สามสิบ อี พี ห้าสิบสองด้านหลังฝั่งตะกรุดทองหนึ่งดอกแล้วก็ลงรักสวยๆเต็มเนาะลงรักสวยๆเต็มแบบนี้เบอร์สามสิบค่ะ อี พี ที่ห้าสิบสอง ห้าร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางให้จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่สามสิบเอ็ดจะเป็นสมเด็จลงรักโอ้ไม่ใช่ค่ะขอโทษ <coughs> ไปมั่วไปตัวเป็นสมเด็จเนื้อทองทิพย์ตอกวอจอค่ะพื้นซุ้มตอกดอกพิกุลนะพื้นซุ้มตอกดอกพิกุลจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่สามสิบเอ็ด อี พี ห้าสิบสองค่ะเป็นเนื้อทองทิพย์เนาะตอกวอจอตอกซุ้มเนาะตอกพื้นซุ้มนะคะเนาะด้านหลังค่ะมีองค์พญาครุฑวอจอวังหน้าแล้วก็เจ้าสัวโคตรเศรษฐีแล้วก็มีคำว่าร่ำรวยแบบนี้จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบเอ็ด อี พี ห้าสิบสองจ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยดูรายการไหนแจ้งเบอร์พร้อม อี พี มาได้เลยนะคะผ่านเนาะถัดมาค่ะรายการนี้เบอร์สามสิบสองเป็นเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดสีเงินลงรักค่ะ เนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดสีเงินลงรักสวยๆหลังประดับค่ะด้านหลังเป็นองค์สมเด็จโต ฐานคุดเนาะเป็นองค์สมเด็จโตฐานคุดประดับอัญมณีจากรายการนี้เป็นเบอร์ที่สามสิบสองนะเป็น เนื้อเหล็กไหลสีเงินด้านหลังเป็นสมเด็จโตฐานคุดประดับค่ะรายการนี้เบอร์สามสิบสอง อี พี ห้าสิบสองจ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยจ้ะ ถัดมาค่ะเบอร์สามสิบสามเนาะเป็น ฝั่งนี้จะออกออกเขียวปีกแมงทับเนาะฝั่งนี้จะอมน้ำเงินนะรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดค่ะสีเขียวอมน้ำเงินนะแล้วก็ลงรักสวยๆจ้ะเป็นเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดเบอร์สามสิบสามนะด้านหลังค่ะเป็นองค์หลวงปู่ทวดเนาะ นี่ ใช่ไหมหลวงปู่ทวดหรือหลวงปู่ทิมเอา แล้วก็ประดับค่ะอัญมณีแล้วก็มีหยกเนาะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบสาม อี พี ห้าสิบสองจ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยค่ะดูรายการไหนแจ้งหนูมานะ ถัดมาเลยรายการนี้จ้ะเป็นเนื้อผงลงรักค่ะเกศทะลุซุ้มนะคะสวยๆสีครีมสีไข่แบบนี้เลยด้านหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมปังยืนบนก้อนเมฆค่ะลงรักสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบสี่ค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบสี่ อี พี ห้าสิบสองนะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยจะดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบห้าค่ะเป็นองค์สมเด็จลงรักค่ะฝั่งพลอยเนาะสีน้ำเงินค่ะ ฝั่งพลอยสีน้ำเงินแบบนี้จ้ะเป็นองค์สมเด็จลงรักสวยๆเนื้อค่ะสวยๆแบบนี้นะสวยๆเลยนะเบอร์สามสิบห้าด้านหลังฝั่งตะกรุดทองหนึ่งดอกแล้วก็ลงรักเต็มแผ่นแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบห้านะ อี พี ห้าสิบสองค่ะสมเด็จฝั่งพลอยสีน้ำเงินลงรักสวยๆด้านหลังฝั่งตะกรุดนะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี มานะคะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์สามสิบหกนะเป็นฝั่งพลอยสีเขียวจ้ะเป็นองค์สมเด็จลงรักเนื้อสีครีมสีไข่สวยๆแบบนี้เป็นฝั่งพลอยเขียวนะ พลอยนี้จะเป็นพลอยมงคลนะท่านไหนที่เกิดวันพุธแนะนำเลยนะเนี่ยสีเขียวแล้วแล้วสีน้ำเงินเมื่อกี้เหมาะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนาะ วันศุกร์จ้ะ นี่ ด้านหลังฝั่งตะกรุดแบบนี้ก็คือคุ้มภัยเนาะลงรักสวยๆจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบหกค่ะเป็นองค์สมเด็จลงรักนะฝั่งพลอยสีเขียวด้านหลังฝั่งตะกรุดจ้ะห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลย อยากดูรายการไหนแจ้งหนูมาเนาะถัดมาค่ะหนูขออนุญาตรายการนี้เนาะเป็นเนื้อเหล็กไหลสีดำค่ะเป็นเนื้อแร่เนาะ เหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดจับเป็นเนื้อแร่สีดำค่ะเป็นพิมพ์วัดเกตเนาะแล้วก็ฐานเก้าชั้นแบบนี้เนาะ ปิดแผ่นทองค่ะด้านหลังค่ะหลังเรียบลงรักแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบเจ็ดจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบเจ็ดเนื้อแร่สีดำเหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดค่ะ รายการนี้เนาะหกร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะหกร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะปิดองค์เดียวหกร้อยปิดคู่ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหมือนเดิมเนาะเฉพาะราคานี้เนาะเฉพาะราคานี้นะคะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบเจ็ดค่ะพิมพ์วัดเกตเนื้อแร่สีดำติดแผ่นทองนะ เหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดเบอร์สามสิบเจ็ด อี พี ห้าสิบสอง หกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ถัดมาค่ะเป็นเบอร์สามสิบแปดเนื้อแร่สีดำเป็นสมเด็จฐานคุดติดแผ่นทองลงรักค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบแปด อี พี ที่ห้าสิบสองนะเป็นองค์สมเด็จฐานคุดเนาะติดแผ่นทองเป็นเนื้อแร่ด้านหลังลงรักสวยๆจ้ะเบอร์สามสิบแปด อี พี ห้าสิบสอง หกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เช่นเดิมถัดมาค่ะรายการนี้เนาะรายการนี้เป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนเนื้อแร่สีดำติดแผ่นทองนะ รายการนี้เป็นเบอร์ที่สามสิบเก้าเนาะเนื้อแร่พิมพ์พุทธซ้อนติดแผ่นทองลงรักด้านหลังเรียบลงรักค่ะเบอร์สามสิบเก้า อี พี ที่ห้าสิบสอง หกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่เอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เช่นกันเนาะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่สี่สิบ นี่ เป็นพิมพ์วัดเกตฐานเก้าชั้นติดแผ่นทองเป็นเนื้อแร่สีดำค่ะลงรักสวยๆด้านหลังเรียบลงรักแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์สี่สิบค่ะ อี พี ห้าสิบสอง หกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดคู่เอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะ ถัดมาค่ะรายการนี้ค่ะเป็นเนื้อคดไม้สักเป็นพิมพ์ปกโพปกโพเก้าใบเนาะฐานติดแผ่นทองลงรักแบบนี้จ้ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่สี่สิบเอ็ด อี พี ห้าสิบสองค่ะด้านหลังเป็นลายไม้สวยๆชัดๆค่ะเหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดนะ เหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดเป็นเนื้อคดไม้สักแบบนี้เป็นพิมพ์ปกโพฐานติดแผ่นทองค่ะหกร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะปิดคู่ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เช่นกันเนาะถัดมารายการนี้เนื้อคดไม้สักค่ะเป็นพิมพ์พุทธซ้อนติดแผ่นทองลงรักค่ะสวยๆนะรายการนี้ลายไม้สวยๆชัดๆค่ะด้านหลังค่ะสวยๆชัดๆเป็นลายไม้แบบนี้เหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดนะ เบอร์สี่สิบสองนะคะพิมพ์พุทธซ้อนเนื้อคดไม้สักนะเหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดหกร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยสี่สิบสอง อี พี ห้าสิบสองนะหกร้อยปิดคู่เอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เช่นเดิมนะ ถัดมารายการนี้เป็นหยกดำค่ะเป็นหยกดำพิมพ์พุทธซ้อนติดแผ่นทองค่ะ หยกดำพิมพ์พิมพ์พุทธซ้อนติดแผ่นทองลงรักนะด้านหลังค่ะเป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้เนาะเป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นเบอร์สี่สิบสามด้านหลังก็เป็นพิมพ์พุทธซ้อนด้านหน้าก็เป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะแต่ด้านหน้าจะมีแผ่นทองนะคะ รายการนี้เบอร์สี่สิบสาม อี พี ห้าสิบสอง หกร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางค่ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยปิดคู่ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์สี่สิบสี่จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์สี่สิบสี่นะ เป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะเป็นหยกดำนะติดแผ่นทองลงรักค่ะหยกดำติดแผ่นทองลงรักด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ลอสี่ค่ะหรือสัญลักษณ์ชฎาแบบนี้เป็นหยกดำเนาะรายการนี้เบอร์สี่สิบสี่ อี พี ที่ห้าสิบสองค่ะ หกร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะหกร้อยส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะคะ แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเบอร์สี่สิบสี่ อี พี ห้าสิบสองนะปิดคู่ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย เช่นเดิมนะ ถัดมาค่ะรายการสุดท้าย เป็นหยกดำนะคะ เป็นหยกดำเนาะ ติดแผ่นทองค่ะ ลงรักด้านหลังเรียบนะ รายการนี้เป็นหลังเรียบนะคะ อ่ะ ไม่มีไฟฉายมาส่องเนาะ รายการนี้เป็นเบอร์สี่สิบห้าค่ะ เป็นหยกดำเนาะ หลังเรียบค่ะ ด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จติดแผ่นทองค่ะ ลงรักแบบนี้ เบอร์สี่สิบห้า EP ห้าสิบสองจ้ะ หกร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางนะคะ หกร้อยส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางเนาะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นเบอร์สี่สิบห้าเนาะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตจิบน้ำนิดนึง จบรายการสุดท้ายเนาะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ฝากกดติดตามค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปนะคะสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ของหนูนะคะ ได้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากหายไปหลายวันวันนี้ก็อัดเต็มที่เต็มถาดเลยเนาะ ท่านใดที่โทรมาแล้วไม่ทันนะ วันนี้มาค่ะ หวังว่าจะทันทุกคนนะคะเนาะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ